สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเงินเงินทองทองเคล็ดลับวิธีการที่เราจะเป็นนักลงทุน เป็นนักออมเงิน แล้วก็สร้างอิสรภาพทางการเงินคำนี้ยอดนิยมกันเหลือเกิน แต่ว่าหลายคนก็ยังทำไม่ถูกนะคะ จะทำอย่างไรถึงจะไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ วันนี้ดิฉันมาในงานเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ที่น่าสนใจมากๆค่ะ เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินการวางแผนการลงทุนนะคะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่เงิน แค่นี้ก็อยากรู้แล้วนะคะว่ามีเคล็ดลับอะไรกันหนอที่เราจะใช้เงินอย่างถูกวิธี ใช้เงินเป็นออมเงินได้ แล้วก็ก้าวไปสู่อิสรภาพทางการเงินกันได้นะคะ ขอแนะนำแขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้ค่ะ คุณวิวันธาราหิรัญโชตินะคะ เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลาย ๆ สถาบันเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน และปัจจุบันก็ยังเป็นที่ปรึกษาสมาคมนักวางแผนการเงินไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก้อย
สวัสดีค่ะคุณหนิง
ค่ะ หนังสือเล่มนี้สนใจตั้งแต่ชื่อเลยค่ะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่เงิน
ค่ะ
ทำไมถึงจั่วหัวแบบนี้เลยคะพี่ก้อย
เพราะว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยก็พยายามบอกว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างจริงๆนะคะ <laughs> ให้ความสำคัญกับเงินน้อยหน่อยอย่างกเงินอย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาคิดถึงความเป็นจริงในสังคมที่ใช้เงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเนี่ยทุกอย่างเริ่มต้นที่เงินจริงๆ
ค่ะ
จะไปเรียนหนังสือก็ต้องใช้เงินนะคะ
ค่ะ
จะแต่งงานก็ใช้เงินจะสร้างบ้านจะซื้อรถจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้เงินหมดเลยเพราะฉะนั้น ก็เลยบอกว่าโอเคเวลาเราออมเงินเนี่ยเราไม่ได้ออมเงินเพื่อตั้งเป้าหมายว่าจะได้เงินเท่าไหร่
อืม
แต่เราออมเงินเพื่อเราตั้งเป้าหมายชีวิตว่าจะให้เราสามารถทำอะไรในชีวิตได้บ้างจริงๆนิยามของคนรวยและคนจนเนี่ยอยู่ที่ว่าคนรวยใช้เงินน้อยกว่าที่หาได้
อืม
ก็คือหาแล้วใช้ก็ยังมีเงินเหลือเก็บคนจนใช้เงินมากกว่าที่หาได้ ค่ะเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ก็เป็นคนรวยได้ถ้าเราใช้น้อยกว่าที่เราหา
ค่ะ บุคลิกของคนที่ลงทุนประเภทต่างๆนั้นต้องดูตัวเองยังไงอะคะ
จริงๆแล้วต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะคนที่จะลงทุนในหุ้นเนี่ยก็อาจจะกล้าได้กล้าเสียมากกว่า หมายถึงว่ารับความเสี่ยงได้สูงกว่าแต่ว่าในคำแนะนำของพี่เนี่ยก็คือแนะนำให้ลงทุนแบบผสมผสานเพราะฉะนั้นบุคลิกเหมือนกันก็ได้นะคะต้องว่าอย่างนั้นไม่จำเป็นนะคะ
วันนี้ได้ความรู้ในเรื่องของการเงินแล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจให้ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นได้ติดตามได้ทันนะคะว่าภาพรวมเป็นอย่างไรท่านเองที่ดูรายการของเราอยู่นะคะจะเริ่มต้นเป็นนัก ออมก่อนแล้วก็เริ่มต้นเป็นนักลงทุนก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ไม่มีคำว่าสาย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะบาท2 บาทก็ออมได้ค่ะ
แล้วก็การ ค่ะแล้วก็การออมการลงทุนนั้นไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยด้วยนะคะดังนั้นเริ่มก่อนได้เปรียบแล้วก็เริ่มก่อนรวยเร็วกว่าก้าวสู่อิสรภาพทางการเงินได้เร็วกว่านะคะสำหรับหนังสือเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่เงินนะคะซึ่งจัดพิมพ์โดยอมรินทร์นะคะเขียนโดยคุณวิวรรณหรือว่าพี่ก้อยมอบให้กับท่านผู้ชมแฟนรายการ
ใช่ค่ะ
วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่ง 10 เล่ม
ค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเรานะคะผ่านทางช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ค่ะสำหรับ10ท่านแรกนะคะที่ติดต่อเราเข้ามาแล้วก็บอกว่าท่านได้แนวคิดหรือได้เกร็ดความรู้อะไรจากรายการของเราในตอนนี้นะคะ10ท่านแรกที่เขียนใจความสมบูรณ์มาทางรายการของเราจะจัดส่งหนังสือให้เลยค่ะ10เล่มนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยวิวันมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะและทุกๆวันพฤหัสบดีเราจะมาพบกับเรื่องของเงินเงินทองทองการฉลาดออมฉลาดลงทุนกันอย่างนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ